มาพี่น้องมาวันนี้ได้ นึ่งไก่สมุนไพรพี่น้อง นึ่งไก่แซ่บๆเลยผักก็มีบักแตงนี่พี่น้องกับกระเทียมหน่อยนึงกับเอ็น ลูกโดดหน่อยนึงพี่น้องอยู่ข้างในกับเจียว เอาข้าวเหนียวร้อนๆที่เขาพี่น้อง ข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลย เอาไม่ต้องโอไรห่างหิวข้าว ก่อนสิกินก็ มันต้องมีแนว แก่ข้าวแนวรองคอเด้อพี่น้องเด้อ ของแท้เด้อพี่น้อง อ๋อ นี่แหละ ลงมือเองเลยเด้อพี่น้อง โดนๆวันหยุดสิเฮ็ดเทื่อหนึงนะ นี่เจียวแซ่บๆเลยครับนี่ นึ่งไก่เลี้ยงห้อยเลย ลงมือเองเลยมื้อนี้ คิดอยากนะพี่น้องเนาะ มีกระเทียมมาเกี่ยวเนาะ อืม เปลือกอะไรพี่น้องเอ้ย หนึ่งแบบเปื่อยๆนะ มันไหนนะพี่น้อง มีลูกโดดมาเสริมหน่อย เปื่อยดีขนาดพี่น้อง แข็งอยู่ หนึ่งใส่ ตะไคร้ใบมะกรูด ข่าหน่อยหนึงแล้วก็ สีผสมอาหารหน่อยหนึงพี่น้อง ไก่พันธุ์ หนึ่งปีไก่นะ อืม ขันหัว เสียดายอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ มันจบอยู่มัน โทรศัพท์มันบ่ดีพี่น้องมันถ่ายยาวบ่ได้ แต่ได้แค่สี่ห้านาทีเนาะ เอาใส่โบกกันพี่น้อง เดี๋ยวเกี่ยข้าวสองเศร้าเดี๋ยวเราก็เอา เยื่อ อืม สำเนียงพี่น้อง โทรศัพท์บ่ค่อยดี